สวัสดีครับผมโน๊ต บี พี อยู่กับเกม Ni no Kuni Cross Worlds ในเกมมันจะมีป่าอิมาเจนใช่ไหม เป็นสวนของเรา มันจะมีให้เราปลูกพืชหลายๆอย่าง แล้วก็การวางแปลงเนี่ย หลายคนอาจจะเจอปัญหาแปลงไม่ตรง วางให้ตรงยังไง ให้หมุนไปเรื่อยๆ มันจะมีปุ่มหมุนอยู่ อ่ะ หมุนแปลงไปเรื่อยๆ ลองดูว่ามันตรงหรือยัง จริงๆมันตรงแล้วนะอันเนี้ย ถ้ามันยังไม่ตรงให้หมุนไปเรื่อยๆ เพราะว่าทุกครั้งที่เรากดหมุนน่ะ องศามันจะเปลี่ยนไป เห็นไหม อันนี้พอหมุนไปเรื่อยๆ มันไม่ตรงละ พอหมุนไปอีกเอาเลย หมุนไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ยังเบี้ยวนิดนึง ก็ให้หมุนไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะพอใจ หายไหม พอหมุนไปเรื่อยๆ มันก็เบี้ยว อันเนี้ยผมว่าตรงสุดละ ถึงแม้มันจะไม่ได้ตรงเป๊ะๆนะ แต่มันก็เป็นแถวอะ มันไม่เฉียงอย่างเงี้ย ใช่ไหม องศามันจะผิดไปนิดนึง แต่เนี้ยเบี้ยวอยู่ จะเห็นได้ชัดว่าเบี้ยว ก็หมุนไปอีก หมุนไปอีก ก็ยังเบี้ยวอยู่ หมุนไปอีก เบี้ยวอยู่ หมุนไปอีก หมุนไปอีก อ่า ประมาณนี้ตรงเท่าที่จะทำได้ละ มันอาจจะไม่ขนานกัน แต่มันก็ตรงกับแนวที่เราเคยปลูกไว้ หรือไม่ก็ลองไปปรับอันอื่นดูก็ได้ว่ามันจะตรงกับอันล่างนี้ไหม อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย อันนี้รู้สึกว่าตั้งฉากกับเส้นสีฟ้าแฮะ ผมว่าสองอันเนี้ยเบี้ยว ถ้าพอใจแล้วก็เช็คถูกปั๊บ กลายเป็นเบี้ยวไปเลยอะถ้าจะคลิกแก้ก็คลิกที่แปลงนั้นแล้วก็หมุน ลองหมุนดู เนี่ยเห็นไหม มันขนานกว่านะ ขยับซ้ายนิดนึง ปึ้ง โอเค รู้สึกว่าตรง การซูมเข้าซูมออก ให้ดูทางซ้ายจอ มันจะมีปุ่มอยู่ มันจะใช้ลูกกลิ้งเมาส์ไม่ได้นะ ถ้าใครเล่นในคอมอะ ซูมเข้าไป คลิกอันนี้ แล้วก็หมุนดู หมุนไป ตรงหรือยัง ขยับมาทางขวาหน่อยนึง สองอันเนี่ยรู้สึกว่าตรงขนานกับเส้นสีฟ้าละ แต่อันเนี้ยรู้สึกเบี้ยวไปทางขวานิดนึง หมุน ลองหมุนกลับดิ ผมยังไม่เคยหมุนกลับไปทางซ้ายนะ เบี้ยว เบี้ยว เบี้ยวอยู่ ทำไมรู้สึกว่าหมุนไปทางซ้าย องศามันไม่ค่อยเปลี่ยนเลย เออเปลี่ยนนิดนึง เปลี่ยนนิดนึง เปลี่ยนอยู่ เปลี่ยนอยู่ ผมว่าหมุนไปทางขวาจะตรงเร็วที่สุด ก็ยังรู้สึกเบี้ยวอยู่ หรือว่าเป็นดิน ดินที่มันปูดออกมานี่ทำให้รู้สึกเบี้ยวหรือเปล่า เนี่ย มันยังเอียงเอียงอยู่อะ แค่นี้ละมั้ง มันได้เท่านี้แหละ อย่างน้อยมันก็ไม่เอียงจนดูผิดสังเกต อย่างน้อยมันก็ตรงละ ดูแปลงอื่น อันนี้แปลงนี้ชิดไปหน่อย โยกขึ้นมา สำหรับแปลงที่มันยังไม่มีคู่ขนานมันอะ มันก็จะดูยากหน่อย แต่เนี้ยก็ดูเอียงไปทางขวานิดนึง อ่ะ ปรับจนกว่าจะพอใจ จริงๆแค่นี้ก็ได้แล้วนะ ต้องรอดูแถวต่อไปว่ามันจะตรงไหม มุมมองกล้องเนี่ยก็มีผลนะ ว่ามันจะทำให้ตรงหรือมันจะทำให้เอียง สรุปก็คือมันก็ทำได้ให้มันตรงอยู่ได้ในระดับหนึ่ง ถึงแม้มันจะไม่ได้ขนานกันเป๊ะๆก็ตาม ก็พอแก้ไขได้นิดหน่อย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ